สวัสดีครับ วันนี้พา เพื่อนๆพี่ๆมาชมเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 2555 นะครับ หรือเหรียญเสมารุ่น100 ปีพระอาจารย์ทิมนะครับ ออกโดยวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่มากด้วยประสบการณ์นะครับ เหรียญนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองก็ มีประสบการณ์กับตัวเองเลยนะครับ ขับรถไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็รถพังเยอะเลยนะครับ แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ได้บุญบารมีของหลวงปู่ปกปักรักษานะครับผมเนาะ มีติดตัวไว้นะครับ เดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีทั้งหมด ผมเก็บไว้ทั้งหมด5เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ เนื้อปากกา2ทองแดง3นะครับ มีโอกาสได้เก็บก็เลย เจอเหรียญสวยๆแท้ๆก็เลยต้องเก็บนะครับ โดยเฉพาะผมชอบหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปากกาเนาะ นะครับ น้ำทองมิ้งๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ จับมาให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเหงื่อจะไปถูกทำให้ เสียผิวพระนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ ก็คมๆชัดๆนะครับ ดูไว้เลยนะครับ ท่านใดที่ ไปเจอนะครับ ตามแผงพระนะครับ ตามตลาดนะครับ ถ้าเป็นแท้นะครับ เก็บได้เก็บเลยครับ เนาะ เพราะเหรียญ รุ่น100 ปีมีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์แล้วหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ก็เป็นทอทหารนะครับ เป็นตรงนี้เนื้อปากกาจะตอกทอทหารไว้ตรง ข้าง ใต้ สระอูนะครับเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับทอทหารคมๆตอกไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อปากกาจะตอกไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนเลข0นะครับ เลข0ตรงนี้นะครับ จะมีจุดนะครับ มีจุดเล็กๆไข่ปลาอยู่จุดหนึ่งนะในวงกลมนี้ในเลข0นี้เนาะ แล้วก็เลข5ซ้ายมือตัวนี้ จะกระเยื่อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วปอปลานะครับ อันนี้เขาเรียกรุ่นปอปลามีจุดนะครับ จุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วที่สังเกตก็ไปดูตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงวงเล็บตรงนี้นะครับ จะเป็นปลายแหลมๆอย่างเข็มเลยนะครับ ตำหนิ100 ปี นะครับ เหรียญเสมา100 ปี พระอาจารย์ทิม ต้องมีตำหนิ ชุดพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วก็ตาม กับเหรียญพวกนี้ตามขอบนะครับ ก็จะมีเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับ ก็เป็น ที่สวยงามมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมเก็บไว้ นะครับ แล้วบางเหรียญนะครับก็ เปลือกตานะครับ เปลือกตาตรงนี้นะชั้นตาเนี่ยจะมีอันนี้จะมีอยู่2ชั้นนะครับ ตาหลวงปู่พระอาจารย์ทิมเนาะ จะมีอยู่2ชั้นนะครับ บางเหรียญก็มี3ชั้นนะครับ แล้วถ้าเป็นเนื้อทองแดง บางเหรียญก็จะเป็น เขาเรียก บ่าขีดนะครับ บ่าก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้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 นะครับ แล้วก็ไหลตรงนี้แถบนี้ก็จะมีจุดนะครับ ซึ่งเหรียญนั้นเขาจะเรียกเหรียญท็อปนะครับ เหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ เหรียญนั้นเนาะ เหรียญที่มีประสบการณ์ นะครับ ก็จะแรงหน่อยนะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนาะ นะครับของผม ไม่มีเหรียญท็อปนะครับ เหรียญท็อปก็คือ ไหลจุดบ่าขีดนะครับ แล้วก็ปอปลาไม่มีจุดนะครับ นี่นะครับ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเห็นทอทหารตรงนี้ไหมครับนะครับ ทอทหารจะมาตอกไว้ทางแถบนี้นะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ทอทหาร ถ้าเป็น เนื้อปากกาเขาจะตอกไว้ใต้สระอูตรงพระครูเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะมาตอกอยู่ข้างหลังคำว่าปีนะครับ ถ้าเจอที่ไหนนะครับ ถ้าเจอที่ไหนถ้าเป็นเหรียญแท้เก็บได้เก็บเลยนะครับ ผมถ้าเจออีกผมก็เก็บอีกนะครับ <laughs> นะครับ เพราะว่า เหรียญมีประสบการณ์นะครับ ก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานในภายภาคหน้านะครับ เพราะว่า ไม่มีออกอีกแล้วนะครับ รุ่น100 ปีเนาะ ก็ออกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์พิธีใหญ่มากนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ เหรียญสวยงามน่าเก็บ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ แล้วก็จะได้สร้างทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดต่างๆนะครับยังมีอีกเยอะนะครับ มีอีกหลายวัดต่อหลายวัดมากเลยนะครับ วันนี้ก็เอา เหรียญ100 ปีพระอาจารย์ทิมนะครับมา ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมก่อนนะครับ สวยงามนะครับผมเนาะ เหรียญมีประสบการณ์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บกัน เยอะแล้วนะครับ ก็จะเริ่มหายากลงไปเรื่อยนะครับ ก็ของปลอมก็เยอะนะ ของปลอมก็ออกมาเยอะมากนะครับ เพราะถ้าเหรียญไหนที่มีประสบการณ์ก็ย่อมมีของปลอมตามหลังออกมาเลยนะครับเนาะ นะครับ มีหลวงปู่ทวด ห้อยติดตัวนะครับห้อยคอติดตัวไว้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยคาดแคล้ว จากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ เนาะ ก่อนจะเดินทางก่อนจะเอาท่านขึ้นคอก็ ตั้งนะโมสามจบก็ ท่องพระคาถานะครับ ของ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ ท่องสามจบนะครับแล้วก็ เอาขึ้นคอนะครับ คาดแคล้ว นะครับเดินทางไปไหนตลอดปลอดภัยนะครับ ผมก็ไปไหนก็จะเอา ติดตัวตลอดนะครับ พอลุกจากที่นอนก็เอา ใส่คอแหละ นะครับอาราธนาใส่คอนะครับ วันนั้นก็ทำอะไรก็ รู้สึกว่า สบายใจนะครับวันไหนลืมนะครับลืม <laughs> เอาท่านใส่คอไปรู้สึกว่ามันขาด <laughs> นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบนะครับชอบบูชา หลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะออกที่วัดไหนก็ช่างนะครับ ผมจะเก็บหมดนะครับ คือถ้าเป็นของหลวงปู่ทวดนี่ชอบมากๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งมาจากทางสายใต้นี่ยิ่งดีนะครับ <laughs> อย่างอาจารย์ทองอย่างเงี้ย หลวงพ่อเขียวนะครับอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย นะครับหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะอย่างเงี้ย เป็นต้นเนาะอาจารย์นองนะครับอาจารย์นองอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ยังมีเกจิอาจารย์อีกหลายต่อหลาย หลายต่อหลายท่านหลายรูปนะครับ ใน ของภาคใต้นะครับที่ร่วมปลุกเสกปี 2497 นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมีย วันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม